สวัสดีครับวันนี้ก็มาเป็นเซียมซีอี้จิงของวันที่ 2 กุมภานะครับ จากช่อง Maestro Store Journey นะครับ ก็จะเป็นการทำนายภาพรวมแบบไม่เฉพาะเจาะจงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะยึดเอาแบบเป็น 100% ไม่ได้นะ <laughs> ส่วนในตัวใบนี้นะครับ ก็จะใช้ชื่อว่า สุยตี้ปีนะครับเป็นความหมายคือunity หรือความสามัคคีนะครับ จะมีตัวเป็น keyword ก็คือมิตรภาพ การประสานงาน แล้วก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับผม ก็จะบ่งบอกถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีม แล้วก็ จะเป็นทีมที่มีเป้าหมายเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ การทำงานก็จะราบรื่นเนาะ มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้า หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่า รวมไปทั้งเพื่อนร่วมงานที่สามารถให้ คำแนะนำที่ดีกับเราได้ในการทำงานในครั้งนี้นะครับ คำแนะนำเลยก็คือก่อนที่จะร่วมทีมหรือว่าทำงานร่วมกับใครก็ให้เช็คให้แน่ใจก่อนว่าเป้าหมายของเขาคนนั้นกับเราเนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายเดียวกัน หรือว่ามีแนวทางร่วมกันได้นะครับ ไม่อย่างนั้นก็อาจที่จะ เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ในการทำงานนะฮะแล้วก็จะนำมาซึ่งความเสียหายในอนาคตเนาะ